สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pixark นะครับ <laughs> โอเค อ่า เกมนี้เป็นเกมแนว ผจญภัย แล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับ ก็จะมี เฮ้ย มีค่าอาหาร ตอนตอนนี้อาหารแบบผมมันมันดูเหลือน้อยจังเลยฮะ โอเค เกมนี้ก็จะให้เราแบบผจญภัยแล้วก็จับสัตว์นะครับ จับแบบสัตว์จำพวกนั้นนะฮะ แล้วก็จำพวกนี้ แล้วก็จำพวกโน้น แล้วก็มันจะมีแบบพวกบอส พวกดันเจียนอะไรมากมายเลยครับ ให้เราได้ออกผจญภัย แต่ตอนนี้เราก็ได้เริ่มจากการมาดูเจ้าพวกนี้เขาเต้นกันก่อน คือตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็คือยังจะเนี่ยคือตอนนี้คือเริ่มเล่นพร้อมทุกคนเลย โอเค นี้เขาให้เก็บนะครับ โอเค อ่ะ กระโดดสิ เฮ้ย มีบ้าน มีบ้านแบบหลังเบ้อเริ่มเลย มันเป็น เอ่อ บ้านหรืออะไรกันแน่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเข้าไปดูก่อน น่าสนใจมาก ทำไมมันมีสถานที่มันคล้ายๆบ้านอยู่แถวนี้ เข้าไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> บ้านลอยครับ เดี๋ยวเราขอไต่ตรงช่วงนี้ไป เดี๋ยว ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย เอาเฮ้ย หรือว่าเราจะต้องตัดต้นไม้ เสียงอะไรวะเนี่ย น่ากลัวมาก ขอขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย หรือว่าเราขึ้นทางนี้ได้ เฮ้ย ไม่ได้ นี่ไง ได้แล้ว โอ้โห ขุดแค่บล็อกเดียวก็ขึ้นได้แล้วเนี่ย เรา เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะต้องขุดบล็อกตรงนี้ เพื่อเปิดทางข้างในข้างใน ให้เห็นข้างในว่ามันมีอะไรรอเราอยู่นะครับ เดี๋ยวสิ เอ้ย อย่าบอกว่าเสียงไอ้ครกครกครากครกครวญครางนั้นมันมัน มันไม่ใช่เสียงตัวอะไรแต่เป็นเสียง โอ๊ย กดนอนกดนอน แต่เป็นเสียงของท้องเราอะ จริงป่ะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปลองกินดู ทำอะไรได้บ้างนอกจากตีเนี่ย เรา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 ทำอะไรได้บ้าง อ่ะ เฮ้ย โห <laughs> มันสอนนะครับ คืออันนี้คือเริ่มเล่นจริงๆนะครับ ผมก็คือแบบ มันยังสอนอะ เดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นตัวอะไรอ่ะ ตัวเหมือนไอ้คาโยตี้เลยแฮะ มัน นี่ไง โอ้ย เอ้ย มัน มันอะไรมันอะไร มันมันเออมันอะไรมันอะไรลงไปลงไป <laughs> โอ้โห เปิดมาก็เจอ เสียงอะไร คือเราทำอะไรกับไอ้นี้ได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีกล่อง โอ้ยกล่องข้างใน เอ่อเป็น ลูกดอกยาสลบนะครับแล้วก็ เป็นบลูปรินท์แล้วก็ copper ingot โอ้โห ค่อนข้างจะโอเคเลย ขอขุดไปหน่อยแล้วกันนะ มีจาร์มีอะไรเยอะแยะมากมาย ขอแค่ไม่เจอไอ้ตัวนั้น อะไรอะ Sunrise Black Black ขอมาทางนี้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแล้วแล้ว ขอแค่ไม่เจอไอ้ตัวนั้น เรียบร้อย เป็นอาหารไคโยตี้ ฮัลโหล ว่าไง อ๋อ เก็บ พวกเบอร์รี่เพื่อเทมัน ไหนสิ กด E โอ้เรียบร้อยผมเทมได้ เป็นการเทมที่ค่อนข้างจะง่าย เป็น เจ้าไทนี่ตัวเล็กจิ๋ว ตัวนี้เทมได้ไหม ต้องเลเวล สิบก่อน โอ้เนี่ย สิบเหมือนกัน โอเคเก็บเบอร์รี่เยอะ ผมจะ เล่นแนวแบบ เทมแบบ เป็นพันๆตัวไหนๆก็เทมได้ขนาดนี้ละ เออเฮ้ยลืมสร้างไปเลย ไหนขอดูซิว่าผมสร้างอะไรได้บ้าง โอเค ผมมีอยู่ หกสิบ point เต็มเปี่ยมใช่ปะ ใช่ปะเนี่ยอ๋อยังไม่มีหรือเปล่าวะ ผมงงว่ะเฮ้ <laughs> อ่าตอนนี้ยังทำอะไรได้ไม่ได้มากนะครับก็น่าจะต้องทำเจ้าพวกนี้ก่อน ครับไอเทม ครับไอเทม อันนี้ไว้แบบ ตัดกัน โอ้โหยังไม่สิบเฮ้ย อ่าลืมเลยที่จะต้องอัพเลเวล เหมือนเกม ARK เลยครับเป็นแบบเลเวล เอาไว้อัพแบบพวก เลือดแต่ผมจะอัพเป็น นี่ น้ำน้ำหนัก สี่ ผมมีสาม point หรือสาม point ครับเป็น crafting speed มี speed ด้วย ขอเป็น health แล้วกันนะ เออเต็มๆไปเลย สุดยอด อืมมีหินอยู่แถวนี้ไหม เออลืมเลยว่าเฮ้ยนี่นี่นี่ มันคืออะไรกันเนี่ย flint นะครับ flint แสดงว่าเราเอาไปทำหอกได้ ผมอยากต่อสู้แบบสุดไปเลยตอนเนี้ย โอเคขุดไปเรื่อยๆ ปอกแป๊กปอกแป๊ก เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่า เวลมันอัพขึ้นหรือยังเนี่ย ดูเวลหน่อยสิเวลหน่อยสิ ไม่อัพครับ อืมเลเวลเรา ตอนนี้คือแปดใกล้แล้วจะเลเวลสิบแล้วอุ้ย มันอัพแบบเรื่อยๆเลยฮะ มัน ได้ไหมอ่ะคือ ผมไม่รู้ว่ามันมันจะขึ้นยังไงอ่ะ เอ้ยนี่ไง แล้วผมไปกดอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้เราจะกดได้แค่เจ้าพวกนี้ โอ้โหเป็นแบบผ้าเดี๋ยวผม นี่นะได้ละ นี่ไง เฮ้ยมีนวมด้วย อีน่าสนใจเดี๋ยวขอครับเป็นชุดก่อนแล้วนะ นี่เนี่ย นี่นะ ได้ได้ได้ เฮ้ยแต่ก็ยังเหลืออยู่ โอเค อุ้ยเริ่มมืด มืดมืดผีจะออกมาไหมเนี่ยมันมันมีผีไหม ได้เวลา ทำหอกละ หอกมี ร็อก เป็นแบบว่าขุดลงไปข้างล่างเหรอเป็นร็อกแบบก้อนเหลี่ยมๆอาจจะต้องทำอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน อึ๊บ นี่เนี่ยนี่นี่นี่ เป็นแบบว่าวิถี Minecraft ขุดลงไป เฮ้ย อ่ากดกดอะไรอ่า เฮ้ยนี่ไง มองไม่ค่อยเห็นฮะ ขึ้น ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ เอ่อครับหอก ไอ้นี่ครับยังไง ใช้ไฟเบอร์นะครับ ใช้ไฟเบอร์แล้วก็ กิ่งไม้เหรอ คืออะไรวะ โอเค อ่าเดี๋ยวตอนนี้ครับหอกก่อนแล้วกันนะ โอ้ยแบบเยอะเลย เอ้ยได้แบบเยอะมากอ่ะ โห เราจะพร้อมมาทำศึกแล้วล่ะตอนนี้ เฮ้ยเทมได้แจ๋ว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  บิ๊ก ไทนี่ แจ๋ว เดี๋ยวหาเยอะเลย โอ้ my god อ่า อันนี้มันนี่แจ๋วหนาได้ได้ได้ บิ๊ก เอสโอเคแจ๋วได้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  บิ๊กเฮด แต่ตรงนี้คือบิ๊กเฮด เตรียมตัวทำศึกละ ทำศึกไอ้พวกไอ้ที่มันลอยบินอยู่อะ บิ๊ก บิ๊กเลย บิ๊กมีดโอเคบิ๊กมีดนะ เยอะเกินไปก็ขี้เกียจตั้งชื่อนะเอาเป็นนี้แล้วนะสลับกัน เออ เออ เออโอ้โอ้ โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ผมจะตายผมจะตาย อ๋อ โอ้ my god ตีโคตรแรงเลย แถวนี้ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย มีแบบเดี๋ยว ที่เดิมเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะ <laughs> นึกว่าที่เดิมหน้าตาคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวก่อนเถอะไอ้ ฟักทอง ฟักทองบินได้ อะไรวะเนี่ย โอเค ดูซิว่าครับ โอเคมันครับนี่ได้ฮะ ได้เวลาแล้ว เฮ้ยของไม่หายนี่ ใช่ป่ะ เอ๊ของไม่หาย ของไม่หาย ของไม่หาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของหมดเหรอ อะไรวะเนี่ย ของหมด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  ของหมดของหมด มันมาแล้วมันมาแล้วคนลุกคนลุกโอ้ยนี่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  ของหมดของหมดเฮ้ยมันหมดได้ยังไงวะ อะไรวะเนี่ย เออ ขุดขุดหนีขุดหนีขุดหนีแบบขุดลงไปข้างล่าง ขุดลงไปข้างล่าง เฮ้ย มันตีผมไม่โดนหรอก หรือเปล่าวะ ขออีกสักช่วงนึงแล้วกันนะ มาไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่มา แจ๋ว แจ๋ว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  ผมเตรียมตัวละ เตรียมตัวทำแบบใต้ดินเป็นฐานที่มั่นเลยแล้วกันนะ เอาเป็นแบบว่าที่แบบสำหรับอยู่อ่ะเป็นบ้านอ่ะ ขุดไปเรื่อยนะครับเป็นบังเกอร์ของผมเอง มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ยี่จะสุด เอ้ยไอ หุ่นกระป๋องเอ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้ย อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย อ่า ไม่ใช่ตัวนั้นฮะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับเฮ้ยมีตรงนั้น อันนึง มีแบบเยอะเลยขอขุดแบบเยอะๆเลยกันนะ แจ๋ว ผมจะขุดแบบว่าบล็อกปิดทางมันแบบ เยอะๆเลยแล้วก็ฆ่ามันดู ไม่รู้ว่าได้อะไรนะครับน่าจะได้ของค่อนข้างจะ หรือเปล่าหรือมันก็แค่ได้ของแบบธรรมดา โอเค <laughs> ได้เวลาแล้วเออ เหลืออะไรครับ ไฟเบอร์เหรอ อ๋อมันไม่ได้ใช้ flint อ่ะมันใช้ไฟเบอร์ ไม่ตายผมก็หาจนแบบ แทบแย่ โอ้โห หาไฟเบอร์นี่เอง เก็บ นี่ไง ไฟเบอร์แบบ เยอะแยะมากมายเลย เก็บ นี่นะ ไหนมาดูสิ ผมไปเผลอไปกดไอ้ตรงนี้บ่อยมากเลย ให้ตายสิ ไหนดูสิ ขอ แบบ มันสุด มันมันรู้หรือเปล่าว่ามันสุดยังไง น่าจะสิบห้าอันหรือเปล่า แน่นอนสิบห้าอัน โอเค โอเคนี่คือสิบห้าอันนะครับ นี่เวลอะไรยี่สิบหกเฮ้ยอันไงเวลเก้า มีเลือดเท่าไหร่ขอดูเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ครับนึงครับนึง โอ้เก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้ต้องเก็บก่อน อ๋อมันบอกไหมเนี่ยว่ามีเลือดไหมอะไรอุ้ยไม่มีเลือดน้อยมาก มันบอกเป็นแบบสแตท นี่นะ นี่นะ โอ้โหเดี๋ยววิ่งเร็วมาก เอ้ยใจเย็นวิ่ง <laughs> นี่นะ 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 ช้ามาก ช้าเอ้ยตาย เฮ้ยขอดูของหน่อย เอ่ออะไรเนี่ย เฮ้ย คืออะไรกัน เฮ้ยมี pumpkin seed นะครับ เอ๊ะได้แค่นี้เหรอ <laughs> ได้มาแค่นี้เหรอ โอ้โห ให้ตายสิ เอ่อ แล้วเอ่อแสดง ให้ตายเหอะ เฮ้ยนี่มัน หนังสติ๊กครับ มีคบเพลิงด้วยโอ้ยนี่อัพนี้ก่อนเลย มีอยู่น้ำนะ Fishing rod เฮ้ยธนูเจ๋ว โอ้โหระเบิด ใช่ปะ Firecracker โอ้โห สุดยอดเลย มีแต่อะไรเอ้ยมีชิวมีชิว สวย แจ๋วเลยฮะ อะไรแยะไปหมดเลยเนี่ย โอ้โหหมดเลย หมดแบบหมดเกลี้ยงเลยฮะ โอ้ไม่ได้ละมันหมด สุดยอดไปเลย นี่คือผมได้ ของมาเยอะแยะมากมาย เสียงอะไรมันคำราม ผมไม่รู้ ไม่ชี้ ขอขุด แต่มันไม่ได้ใช้ เอ่อ ต้องไปขุดหิน อืม แต่ว่าธนูมันใช้อะไร จะรู้เหลือเกิน รู้เหลือเกินนะครับ รู้ว่าลูกธนูกับธนูนี่มันคราฟยังไง ธนู อุ้ย ใช้ฟลินต์จริงด้วย ขอ สามสิบเก้า อัน เขาแบบรัวๆนะครับ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห มันไม่ต้องทำอะไรเลย มัน มัน มันคราฟไปเลยอ่ะ มันคราฟแบบไปเลยฮะ เป็น wood fiber แล้วก็ leather หนัง อ๋อ เราต้องไปกัดหนังมา โอเค โอเค ผมรู้แล้วว่าจะไปกัดหนังจากที่ไหนนะครับ เอาอภัยให้ผมด้วย ป๊อก อุ้ย มันมาแล้ว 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 อู้หูแรงสมคำล่ำลือ แรงมากๆ แรงปร่ำเปรือประเหลืองประหลงเปรง ยังไง บาปกรรมมันลงทันผมเลยอ่ะ แป๊บเดียวอ่ะ ผมนี่คือแบบว่า กลับมาถือลูกโป่งลอยมาใหม่เลยอ่ะ แค่แป๊บเดียวเท่านั้น ผมต้องคราฟธนูแล้วสินะ เก็บ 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 เก็บเบอร์รี่ดีกว่า ไปคราฟแบบธนู เฮ้ย อะไร ไม่ได้ยุ่งด้วยหน่อยนะ ขอเก็บแบบ เพิ่มเพิ่ม เก็บดิ ห่วย เก็บให้มันหมดไปเนี่ย บนโลกเนี่ย เก็บให้มันหมดไปเลย สุดยอด หวัดดีหนุ่ม เอ้ย ไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอเป็นผู้โดยสารด้วยซะหน่อย โอเคผม เออเฮ้ย ถ้าเราขุดมันมาเราก็จะได้ธนูเพิ่ม ไป ต่อ โห ขุดแบบ โห <laughs> รัวๆฮะ เออ แบบนี้แหละ อึ อึ ไอ้ แจ๋ว เฮ้ย นั่นผมตายเหรอ ใช่ผมตาย อ๋อ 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 อะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ คือของมันจะ ไอ้ไอ้ข้างแถบตรงนี้มันจะไม่ drop เหรอ แต่ว่าข้างในมันจะ drop อย่างเงี้ยเหรอ ขอโทษดีอะ เออแจ๋ว เฮ้ยขอหนังดิ มาทำธนู ตีไปเรื่อย โหมันจะ นานเกินไปละโอเค แจ๋วอยู่นะ อาจจะได้ทำอะไรเยอะแยะเลยนะเนี่ย ขอดูซิ อี ขอขอขอทำเป็นธนูก่อนแล้วกันนะ สักสองอัน ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเราต่อไปก็ ลูกธนูแปดสิบเอ็ดอัน แปดสิบเอ็ดอันนี่นะครับ แบบรัวๆนะครับ โอ้ย แจ๋วเลย ขออยู่ที่สูง อยากรู้ว่า มันจะ หาผมได้หรือเปล่าอุ้ยสี่สิบอะ damage เยอะหอกเยอะเลย นี่แน่นี่แน่โอ้ยขึ้นไม่ได้หรอ ไม่มีบล็อกกะดิ เอ้ยมันหนี มันหนีอะ หนีเหรอหนีเหรอ หนีเหรอ ฮะ ทำไม เร็ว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  ใจอ่ะเร็วเร็วดิเร็วเร็ว อ๋ออ๋ออ๋อเอ๊ะ อืม อ่า เอ๊ เหนื่อยเป็นบ้า ยิงตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัย มันจะกลับมาไหมเนี่ย เร็ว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 เกินเร็ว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 เกิน เดี๋ยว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 โอ้ย ชิต โอเค ก็ เอาเป็นว่า part แรกก็ขอจบ ไปเพียงเท่านี้นะครับ คงจะเต็มอิ่มสำหรับ ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังที่ได้ เข้ามาสนับสนุน ผมในคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนผม ได้ที่ ช่องนี้เลยนะครับผมทั้งกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะ คอย เอ่อเดินทางไปด้วยกัน สำหรับช่องนี้ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็พบกันใหม่ สวัสดีครับ